นี่ครับเห็นที่เห็น โคมไฟอยู่นั่นนะ เป็นสะพานทางขึ้นสะพานนะฮะ สะพานแต่ ยังไม่เปิดให้ใช้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินเดินลงไปดู จอดรถหาที่จอดรถก่อน นี่ครับสะพานครับ สะพานมีโคมไฟอยู่ นี่สะพานครับสะพาน สะพานบ้านหนองเอียน สะพานมิตรภาพ ไทย - กัมพูชาครับเนี่ยทางขึ้นไป ตอนนี้เส้นสะพานยังไม่ให้เปิดยังใช้อยู่ด้านข้าง ด้านข้างได้ครับนี่สะพานครับสวยงามมากครับ สะพาน ไทย - กัมพูชา มีปิดอยู่ไม่ให้เดินไม่ไม่รถวิ่งผ่านไปมา นี่มี ปิดอยู่ครับปิดอยู่ นี่ฮะเราเรา ไปชมกัน สะพาน สะพานมิตรภาพ ไทย - กัมพูชา อยู่ตรงบ้านหนองเอียนบ้านหนองเอียน นะครับ นี่ครับ เลี้ยวเลี้ยวขวาไปนี่ไปลอดใต้สะพานเดี๋ยวเราจะไปจอดใต้สะพานแล้วไปเดินเดินดูกันนิดหน่อย นี่ครับเพื่อนๆอ่ามาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้วเดี๋ยวไปจอดร่มๆ เลี้ยวขวาไปจอดใต้สะพานเลยร่มๆมีคนเลี้ยงวัว ผูกเปยวนอยู่เลย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ จอดจอดจอด จอดรถลงไปดูต้น เลี้ยงวัว ใต้สะพาน เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันหน่อย คราวที่แรกมาไม่ได้ดูนี่ฮะสะพานเนี่ยอยู่ใต้สะพาน เพื่อนๆมาชมวิว เดี๋ยวเราก็ ล็อกรถหน่อย กันกัน วันนี้ฝนไม่ตกเดินได้แต่ฝนตกมาไม่ได้นะแฉะ พื้นแฉะ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานนะครับ ใต้สะพาน ฝั่งไทยฝั่งไทย ฝั่งไทย เดี๋ยวจะไปดูฝั่ง เดี๋ยวจะไปส่องฝั่งกัมพูชา พี สิบเอ็ด อ่าถึงแล้วครับ ตรงนี้ ข้ามคลองฮะ เรียกคลองน้ำใส คลองน้ำใส สะพานขนส่งสินค้าแล้วก็ ถ้าเปิดให้ใช้ก็จะสัญผู้คนสัญจรไปมาได้นักท่องเที่ยวข้ามทางนี้ได้ รถสินค้าข้ามได้ในคลองนะคลองน้ำใสไม่กว้างครับ ประมาณ แปดสิบเมตรได้น่าจะแปดสิบเมตรของน้ำใสน้ำใสดีเหมือนกัน อ๋อนี่ครับดูบรรยากาศครับบรรยากาศ ใต้สะพาน ใต้สะพานมิตรภาพ ไทยกัมพูชา แต่ยังไม่ได้เปิดได้ใช้ถ้าเปิดก็จะลดการจราจรแออัดที่ตรง ด่านปอยเปตได้ดีมากเลย ที่ฝั่งฝั่งฝั่งนู้นเป็นกัมพูชาครับเห็นวัวอยู่นี่วัวกัมพูชาเนี่ยนี่ ลักษณะก็จะเหมือนวัวไทย <laughs> อ่านี่ครับนี่คลองน้ำใสประชมคลองน้ำใสกันครับ ข้าม กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ตรงบ้านหนองเอี่ยนครับบ้านหนองเอี่ยน อำเภออรัญญประเทศจังหวัด สระแก้ว วันนี้ชมให้เต็มอิ่มเลยครับ ชมให้เต็มอิ่ม ของน้ำใสนี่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  มีปลา ดูปลาดูปลา ปลากรดเอ้ยไม่ใช่ ลูกปลาช่อนลูกปลาช่อนเขาเรียกอะไรเนี่ยลูกปลาช่อน นี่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  ลูกปลาช่อน เป็นฝูงเลย ลูกปลาช่อนเป็นฝูงเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้แม่แม่ปลาช่อนก็คงอยู่บริเวณนี้แหละเขาเลี้ยงลูกเขา โอ้โหดูสิดูสิ เป็นฝูงเลยลูกปลาช่อนมองเห็นไหมครับเพื่อนๆอือหือปลาช่อนปลาช่อนลูกปลาช่อน ลูกคอกลูกคอกก็เรียกลูกคอก กำลังหากินแม่ก็ก็เฝ้าเฝ้าอยู่ ลงไปไม่ได้นะแม่ก็กัดดุ แม่ก็กัดดุแดดจะร้อนตั้งหน่อย นี่นี่ตั้งตั้ง วันนี้ใช้กิมบอลนะฮะ เฟอร์ยูเทค ก็ใช้เริ่มคล่องขึ้นแล้ว เริ่มคล่องขึ้น เริ่มคล่องขึ้น ใหม่ๆก็ยังไม่คล่องหมุนไปหมุนมา จบมัดลมเย็นสบายครับ ลมเย็นสบายอยู่ใต้สะพานนี่ เย็นสบายเลยอย่าไปออกแดด ถ้าออกแดดไปนี่ก็ร้อนเลย อืมนี่สะพานครับดูมุมนี้มุมนี้ มุมนี้นี่ฝั่งไทยสระแก้วนี่ ฝั่งไทยสระแก้วมุมนี้ นี่ครับมุมนี้ มุมนี้มุมนี้นี่ นี่ครับ <coughs> อ่าหิวน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาวิวสวยชมก่อน อ่านี่ดอกอะไรเนี่ย อ่านี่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  นี่นี่นี่ ฝั่งกัมพูชานี่ฝั่งมันฝั่งกัมพูชา นี่สะพานสะพานอยู่ข้างบนนู่น อยู่ใต้สะพาน อยู่ใต้สะพานครับ ฝั่งกัมพูชานี่มองเห็น ถ้าเปิดใช้ก็การจราจรก็คงจะคล่อง ลดการแออัดที่ปอยเปตลงเยอะเลยนี่ครับเพื่อนๆ เอาละครับ อัปเดตอัปเดต อัปเดตสะพาน ตรงนี้แฉะ ตรงไปเดินฝั่งนี้ แฉะแฉะ วันนี้ไม่เจอคนเลย คราวที่ อี พี หนึ่งมานี่มีคนตกปลาอยู่ อี พี สองวันนี้เป็น อี พี สองครับ อี พี สองไม่มีคนตกปลามีคนเลี้ยงวัวอยู่คนหนึ่ง จอดมอเตอร์ไซค์นอนหลับง่วง นี่ต่อหม้อครับต่อหม้อสะพาน ต่อหม้อสะพานครับ นี่ครับอ๋อมาดูด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ดูความสวยงามบนสะพาน นี่ครับ สวยงามไหมครับโน่นฝั่งนู้นฝั่งกัมพูชานะครับเพื่อนๆฝั่งกัมพูชา นี่ นู่นน่ะมีสายไฟเดินอยู่นู่นน่ะ นี่นี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ วิ่งมานี่นี่ ปื๊ดมานี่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  นี่นี่ฝั่งไทยนี่ฝั่งไทยแล้วนี่ฝั่งไทย สวยมากเลยครับแต่มากลางคืนคงจะสวยเปิดแสงเปิดไฟสว่าง เปิดไฟนี่โคมไฟสว่างนี่ โคมไฟสว่าง แต่วันนี้มากลางวันไม่เห็นไฟ ไปเสิร์ชใน Google นี่ก็เห็นนะครับ เปิดไฟสว่างเลย นี่ครับเพื่อนๆ พามาชม ให้จุใจเลยวันนี้ พามาชมจุใจเลย นี่ นี่ขอทอรอเขตทางหลวงย่อมาจากหลวงนี่เขตทางหลวงมาถึงนี่เลยนี่ขอทอรอ เขตทางหลวง ขอทอรอ นี่ครับเขตทางหลวง เพื่อนๆ เสียงบัวร้อง บรรยากาศดี แดดร้อนไม่ได้หมวกมาใส่เดี๋ยวต้องไปเอาหมวก มาใส่ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้เห็นคลิปนี้มีเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดนะครับ อย่างเดียวกันนะกดติดตามกับกด Subscribe อย่างเดียวกันกดทีเดียวพออย่ากดหลายที <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ วันนี้พามาชมเลยขับรถมาจากกรุงเทพ นี่ครับ นี่ เส้นนี้ก็ไปสระแก้วเนี่ยเส้นนี้ไปสระแก้ว เส้นนี้ไปสระแก้ว เดี๋ยวขวามือนี่ไปบ้านหนองเอียน นี่เส้นนี้ไปหนองบ้านหนองเอียน นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สวนมา มามามาชมมุมด้านนี้ครับ บ้านหนองเอียน สะพานมิตรภาพ ไทย - กัมพูชาด้านนี้ครับ เพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ สวยงามมากเลย แดดส่องโคมไฟสะท้อนแสง นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ มามาชมอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ สะพานมิตรภาพ ไทย - กัมพูชา มาชมด้านนี้กันครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับปืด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 
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทหารทหาร